สวัสดีครับ ผมนายชุติพนธ์ ปันซุน รหัสนักศึกษา หกสี่หนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ศูนย์สองสาม คณะครุศาสตร์โปรแกรมวิชาพละศึกษา วันนี้ผมจะมานำเสนอโครงงานภูมิปัญญาท้องถิ่น ภูมิปัญญาท้องถิ่นที่ผมจะมานำเสนอวันนี้ก็คือ น้ำยาล้างจานแปรรูปที่ทำมาจากมะกรูดมะนาวนะครับ โอเคครับ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วก็ไปดูกันได้เลยครับ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
โอเคครับทุกคน อ่า อันนี้คือแม่วันดีตัวแทนกลุ่มแม่บ้านชุมชนบ้านห้วยบงหมู่ที่ สิบสี่ จังหวัดพะเยานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาสอบถามแม่วันดีนะครับ ว่าน้ำยาล้างจานแปรรูปมีที่มาอย่างไรนะครับผม แม่ครับ น้ำยาล้างจานแปรรูปนี่มันเกิดขึ้นมาได้อย่างไร
เจ้า
เป็นที่มามีที่มาจะได้ครับ
อืม ก็คือว่าอันตั้งหมู่บ้านนี่เปิ่นปลูกผักปลูกไม้ปลูกหยังกันนักเนาะ แล้วก็มีบะกูดบะนาว แม่ก็หันมันหล่นเหี่ยพื้นเหี่ยพื้นกับอู้คนอื่นว่าเฮาไปเนี่ยจะได้ดีหา ที่นี่ก็ปากันอู้ว่าเออเฮาลองยะน้ำยาล้างจานพอบ่อันที่นี่ผลมันก็ดีขึ้นมา
ครับ อืมครับผม
แล้วมันมีค่าเจ้าอันหยังได้หลายอย่าง มีกลิ่นหอมบะกู
อืม
มันกลิ่นหอมบะกูดบะนาวขึ้นมาเนาะ
อืมครับ
แล้วก็ที่นี่ก็ปากันไปเนี่ย
แบบก็ได้ผลสำเร็จนะครับ
ก็ได้ผลสำเร็จแล้วก็รู้สึกว่ามันดี
อืม มันจะดีอ่ะ
เออมันใจได้ดีไผๆกันเนี่ยกันหลายๆคน
ครับผม โอเคครับแม่ก็อย่าบอกวิธีการเนี่ยน้ำยาล้างจานแปรรูปอีได้ก็ครับ แบบมีวิธีการอย่างพ่องใส่อย่างพ่องเนี่ยครับ
อ่าได้เลยเพราะว่าแม่เตรียมไว้เรียบร้อยหมดแล้วทุกสิ่งทุกอย่างที่จะมาก้นน้ำยาล้างจาน
ครับผมอันเดี๋ยวเข้าไปย่างได้เลยเนาะครับ
ครับผม
ครับผมงั้น เดี๋ยวเราก็จะไปดูขั้นตอนวิธีการทำน้ำยาล้างจานแปรรูปกันเลยนะครับผม ถ้าทุกคนพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ อ่าโอเคครับผม อ่า อันนี้มีส่วนประกอบอย่างของครับ แม่ช่วยแนะนำหน่อยครับ
เออที่แม่ใจมาก็คือมะนาว
ครับผม
บะขูด
นี่มะนาวมะกรูดนะครับผม
แล้วก็เอ็นเจ็ดสิบแล้วก็ใบยะลาบที่ต้มแล้ว
อืม
แล้วก็ไอ
อันนี้คือน้ำมายาลาดติดต้มแล้วนะครับผมอ๋อโอเคครับ
เจ้าอันนี้ใบยะลาบที่ต้มแล้ว อันนี้ก็คือน้ำเกลือเฮามาต้มก่อน
ครับ
ต้มให้มันละลาย แล้วก็อันนี้น้ำบะกูดมะนาว
อ่าครับผม
เนาะ อันนี้ก็คือน้ำขี้เถ้าขี้เถ้านี่ก็คือเฮาเอาไปที่เฮาดังไฟกันนี่แล้วก็เอาไปแจ่ไว้แจ่ไว้บางคนก็ประมาณคืนสองคืนบางคนก็เป็นเดือน
ไป อ่าครับผม อืม
เพราะว่ามันจะใสใสแล้วออกมางาม
อืมถ้ามันได้เตรียมมันก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม
ใช่ไหม เจ้าอย่างละน้ำโปน้ำโปอีเนาะ
ครับผมโอเคครับ
อืม
อันเดี๋ยวเรามาเริ่มยากกันเลยเนาะครับผม
เจ้าแรกก็ต้องใส่ใจถังใหญ่ๆแล้วก็ไม้พาย
ครับผม
เจ้าแล้วก็เทไอ้หัวเจ้านี่ลงไปเท
เราแจ้งนี่เจ๋งอย่างก็ครับ
เอ็นเจ็ดสิบเจ้าเอ็นเจ็ดสิบเอาใส่ให้หมดเลยพอใส่ให้หมด
อ๋อ ใส่ไปหมดเลยนะครับ ครับ
พอใส่ให้หมดแต่ก็ให้กลนไปข้างเดียวนะเจ้า
คนไปทางขวาเราด้วยนะครับ
กลนจะอีไปเลย คนไปเลยเรื่อยๆจนที่ว่ามันละลายไปก็ใจน้ำขี้เต่าไปน้อยๆก่อนแล้วก็คนไปเลยเรื่อยๆเรื่อยๆใจน้ำขี้เต่าคนคนไปเรื่อยๆก่อน
คนไปจนให้มันจะได้ก็ครับหายเนื้อแล้วครับ
คน คนเออคือใส่ใบยะลาบลงไปคนไปคนไปเรื่อยๆคนไปเรื่อยๆ
ครับหลังจากที่เราใส่ส่วนผสมทุกอย่างครบหมดแล้วก็จะได้ประมาณนี้นะครับ หน้าตาก็ออกมาเป็นประมาณนี้แต่ก็ยังต้องคนไปเรื่อยๆนะครับโอเคครับอันนี้คือ หน้าตาของน้ำยาล้างจานแปรรูปหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วนะครับแต่ว่า เราจะเอาฝาปิดไว้และทิ้งไว้ หนึ่งคืน ทีนี้พอทิ้งไว้หนึ่งคืนมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้ครับผมเราก็จะได้น้ำยาล้างจานที่เสร็จสมบูรณ์นะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอขอบคุณแม่วันดีนะครับที่
ครับผม
ช่วย แนะนำและบอกวิธีการทำน้ำยาแปรรูปนะครับผมก็ผมก็ขอจบการนำเสนอโครงงาน เพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณเจ้า